สาธุสาธุนะโมพุทธายะนะโมพุทธาสัพเพพุทธาปฏิกรรมติภูตานิอายนะเอ้าไปตึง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  เอ้ยมันเองไปไหนดนตรีเอาเล่าเลยมันเอง มันเองเปิดเพลงดนตรีหน่อยดิ มันเงียบจังเลยเนี่ย มันเอง เปิดเสียงหน่อยดิโอ้โห มันเอง มันเองไปไหนวะ เปิดเสียงหน่อยดิ เตรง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 อ่าเชิญเชิญครับอ่าเดี๋ยวเรารออ่า อ่าเดี๋ยวเราตรงนี้กัน มันเองมันเองเปิดเพลงติ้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 งภาพ
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ขอไปเลยศิษย์มีครูนี่เห็นไหมหลวงปู่หลุยใช่ยัง ตัวเก่ง อ่าอ่ามันเองเปิดเพลงหน่อยเชิญเออ เร็วอ้าวเชิญเลยครับ อ่าแบบนี้เมื่อกี้ดูพ่อไปแล้วนี่ดูลูกครับ เออขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยมันต้องแบบนี้ อ่าขอบคุณครับขอบคุณมันเองนะขอบคุณนะ อ่าขอบคุณครับ เมื่อกี้คุณพ่ออันนี้คุณเมียกับคุณลูกอ้าว อ่าอันนี้ตัวเล็กเด็กต้นกุฏิ เชื้อมาทิ้งแถวอ่า อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ไอ้ แกไปไหนมาจับลูกดิ โยมแก โยมแกมาจับไอ้ มานี่มานี่มานี่เร็วๆมาจับลูกดิ เออเออเออ อ่าไปแล้วไปแล้วครูอาจารย์ไปแล้วสาธุสาธุ อ่าเชิญเลยครับขยับนิดนึงขยับนิดนึง อ่าขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา อันนี้สามคนเนี่ยเตรียมจับไหมเนี่ย ไม่เตรียมจับเลย อ่าเชิญเลยครับขยับเข้ามา เบาเออเบานิดนึงเออโอเคขอบคุณครับ อ่าเชิญเลยครับขยับเข้ามาขยับเข้ามาครับขยับเข้ามานะ
เอาไปแจกกันเลย อาจารย์ เอาใครจะกินน้ำเอาไปแจกกันแล้วเขาอ่า
ลูกศิษย์ลูกหาครับทุกคนครับที่ยังไม่ได้ ครอบครับ อาทิตย์อาสองคนมาเนี่ย เร็ว
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
สาธุสาธุสาธุอ่า สาธุครับผม อาเชิญครับเชิญครับ
นะเมตตา ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ใครที่ยังไม่ทำบุญทำกับผมได้นะครับชำระหนี้สงฆ์นะครับ กล่องบริจาคอยู่นี่ครับ เรากลับบ้านพรุ่งนี้เราจะได้นอนหลับฝันดีนะครับ เราไม่ติดหนี้สงฆ์นะครับพูดง่ายๆคือไม่ติดหนี้พระ อาหารหวานคาวเรา ทำได้นะครับ
เอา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 ฝาละ นะโม แล้วว่าเกิดเป็นนักเมตตา ดีนะจ๊ะ
เอาเอาเอา น่าเอาไปทางขวาเลยจ้าเอาเชิญเลยจ้าเอา เอาเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
เงยหน้านะจ๊ะ นะเมตตา
ยังยังทำบุญด้วยกันนั่นแหละครับชำระหนี้สงฆ์อยู่ตรงนี้นะครับกล่องอยู่ตรงนี้ครับไหว้ครูนะครับ
โอ้ยไข่หมดแล้วอ่ะ
อืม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  อ้าวไปครับอ้าวไปไปไป ไปครับเชิญเลยครับ ขวาไปซ้ายไปขยับกันไปนะครับเอาเชิญเลยครับต่อแถวได้เลยนะครับ
ดีนะจ๊ะ
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
ยังไงก็ได้
ใครที่ยังไม่ทำบุญกับผมก็ทำได้นะครับเออร่วมเป็นเจ้าภาพครับ งานพิธีวันไหว้ครูนะครับ เราไม่ติดหนี้จะพึ่งกันและกันกลับไปเราจะได้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะครับตามพระท่านว่านะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เรากินเข้าไป จะเป็นน้ำห้องน้ำห้องท่าเปิดไฟแล้วก็ติดหนี้สงฆ์หมดแล้วครับแต่เมื่อเราชำระหนี้แล้วเราก็ปลอดภัยทุกอย่างนะครับคิดเงินก็ได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอาคุณตาแจกรูปยังอ่ะ อ่าเอาแจกแจกแจก อ่าแจกเลยเนี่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 ย เออ นั่นแหละคุณตาเนี่ยนะน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแจกเลยครับอ่าอันนี้เก็บเก็บใส่กระเป๋านะ ทองเก็บไว้เก็บไว้ต่างหากเลยครับอ่าโอเคครับ
อ้าวดีนะจ๊ะ
เรามีรูปหลวงปู่ทองรูปขาวดำนะครับ โดยอาจารย์ปองหนูทองท่านจัดมาให้นะครับปกติแล้วก็ไม่มีนะครับ เก็บไว้ใส่กรอบ ได้เลยครับไม่มีอีกแล้วนะครับ เอาเชิญเสื้อละเอาคุณเสื้อเขียวก็เถอะเข้าไปครับเอาโน้ก็เถอะเข้าไปเอาก็เถอะเข้ามานี่เอาเถอะมาเอา
โหติสัมโพนะจงมาเกิดเป็นนะเมตตา
อาจารย์ปองหนูทองเจอลำบากให้ไม่ต้องกลัวครับ เมตตามหาละรวยแน่นอนครับ หญิงเห็นหญิงครับชายรักชายหลงมวยงงลงไหล ให้มาหาอาจารย์ปองหนูทองแน่นอนครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นะกโลโหติสัมโพ
เอามาครับมาเลยนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้พักสักหน่อยมามามายังทันอยู่ครับใครยังไม่
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ลงหน้าหน้าทองยังไม่ได้เจิมนะครับมาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าเจิมแอร์ลงหมดยังครับพ่อค้านะครับ
กินเลยเดี๋ยวป้าจะกินเลย
เอาเชิญเลยครับยังทันครับเชิญเชิญเชิญ ใช่ใช่เอามาโอ้โหไม่รถดำเลยเหรอ มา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 นี่มามาเอเอจิตตาปิยังมามะนะมาปะทะมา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 
ฝากด้วย เดี๋ยวผมไปต่อแถวละ
ผู้คนไหลมาหลังไหลนาทีมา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 
อันนี้วิดีโอจับไว้ตลอดเลยพี่ แล้วถ้าพี่กดตรงนี้คือถ่ายรูป
นะชาลีติมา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 นี่มามาเอเอจิตตาปิยังมามะนะมาปะทะมา เอาเชิญเชิญเชิญต่อแถวกันมาเลยครับ
นะกโลโหติ
เอาเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยนั่นเชิญเลยครับเชิญเลย อืมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำทำบุญใส่ตู้ด้วยเออ
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ใส่กล่องด้วยใส่กล่องด้วย เอาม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 านี่มามาเอเอจิตตาปิยังมามะนะมาปะทะมา
ตะกุด
ทุกคนไหลมาเทมาเร็ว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 
นี่พี่ไปบวชแล้วเหรอ สึกมาแล้วเหรอ
เปล่าครับ
อ้าว
เอาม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 านี่มามาเอาวันดีวันดีวันดีอายุวันโนสุขังพลังมามามาต่อแถวเลยครับ อ่าพอดีเลยเอากล่องมากล่องมาทำบุญก่อนอ่าเนี่ยมาทีหลังมาใส่บุญก่อนเร็ว มาไปเข้าน้ำก่อนแล้วอย่าลืมใส่ตู้ชำระหนี้สงฆ์ เชิญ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  เชิญเลยครับเชิญเลยลูกศิษย์ลูกหามาอีกรถบัสหนึ่งอ่ะ
นะกโลโหติสัมโพนะจงมาเกิดเป็นนักเมตตา
เดี๋ยวพอว่างเว้นเสร็จแล้วก็พระอาจารย์จะได้พักพระอาจารย์อาทิตย์นี่ก็มาทุกปีครับ
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
มาครอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกปี นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย ช่วยเลยครับช่วยเลยครับขอทักแข่งนะเอามามาต่อเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำบุญก่อนมาทำบุญก่อนนี่ เร็วแลกตังค์เร็วนี่ใส่ตู้ก่อนนี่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  ลูกศิษย์เอกมาใส่ตู้ก่อนชำระหนี้สงฆ์มา เงินทุกบาททุกสตางค์ เราจะได้พัฒนา ของเราฮะ
แบบคนแก่นะสามปีสี่วันช็อต
ดีละดีละ นึกว่าไม่มากันซะแล้วอ่าใส่เลยครับอ่าโอเคอนุโมทนาสาธุใส่เลยครับใส่เลยครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราดู
ใครใครกินได้ได้ใครอ่ะ
รักเราขึ้นมานะครับ
กินได้ เพราะธรรมดามันจะไปแย่งกันนี่ทำให้
โอเคโอเคสาธุสาธุสาธุคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำเรียนคิดอ่าน สำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
ไม่เข้าพันไม่เจอเหรอ
เอาเอาผ่านด้วยครับผ่านด้วย ฮะ
อ่ามีนะจ๊ะมีนะจ๊ะ ไม่เป็นไรวันหน้าวันไหนว่างๆค่อยมาอ่า